สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ โบว์ เบญจวรรณร่ำไห้เลิกก๊อตจิรายุก่อนเข้ารายการแฉ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าโบว์ เบญจวรรณกับแฟนหนุ่มก๊อตจิรายุ ความรักเริ่มจืดจางมีปัญหารักร้าว จนมีสัญญาณเลิกออกมาเป็นระยะ ล่าสุดโบว์ เบญจวรรณได้ออกมาเปิดใจยอมรับกลางรายการแฉว่า ตนได้เลิกกับก๊อตจิรายุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสาวโบได้ออกมาเปิดเผยว่า ตนก็เพิ่งได้คำตอบเมื่อกี้แบบชัดเจน สดๆร้อนๆว่าทุกอย่างจบลงแล้ว ตอนนี้อยู่ในจุดที่งงอยู่ คือตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันครบรอบ เราก็ยังฉลองกัน ทุกอย่างดูโอเคสำหรับโบไม่ได้รู้สึกมีสัญญาณอะไร หรืออาจจะมองข้ามไป ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน กลับมามันก็เริ่มไม่เหมือนเดิม เขารู้สึกว่าอยากขอเวลาอยู่กับตัวเอง คือที่ผ่านมาเรื่องแบบนี้มันก็เคยมีบ้าง พอได้คุยกันมันก็ไม่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มันก็เงียบหายไป เราไม่ได้ติดต่อกัน อาทิตย์ที่แล้วได้ติดต่อเข้าไป เพราะโบต้องไปทำงาน อาจมีการพูดถึง ก็ขอคุยด้วยหน่อยว่าอะไรยังไง ซึ่งได้คุยกันวันนี้ก่อนเข้ารายการ ผลสรุปออกมาว่าทุกอย่างจบลงแล้ว ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันปุบปับนะ และเราไม่อยากยอมแพ้เฉยๆ 10 ปีมันมีอะไรดีๆด้วยกันเยอะ เราโตมาด้วยกัน ผ่านมาด้วยกัน และคิดว่าไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถคุยหรือเคลียร์กันได้ พอมาถึงจริงมันก็แค่จบแล้ว ตัวเราเองยังมึนๆงงๆ เรายังไม่ได้จัดการตัวเอง อาจจะอยู่ในจุดที่อยากหาสิ่งที่ enjoy มากขึ้น โบถามไปหมดแล้ว บางเรื่องก็ได้คำตอบ บางเรื่องก็ไม่ได้ แต่ขอไม่ลงรายละเอียด เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ